ดีดีมากเลยค่ะ คือตั้งแต่อ่าน feedback มา มีแต่คำชมหมดเลย ตั้งแต่บทการตัดต่อ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่า ดีใจดีใจแทนทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกๆคนเลยว่า การที่เราใช้เวลาในการถ่ายทำไปมันได้อะไร return กลับมาด้วย
หายเหนื่อยไหมคะแบบตั้งแต่
ยิ่งกว่าหายเหนื่อยเลยค่ะแบบมีความสุขมากดีใจแล้วก็ทุกคนได้เรียกว่าพี่มองว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนชีวิต แล้วก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผู้ชม แล้วก็มีความสนุกครบรสแล้วก็เข้มข้นมาก
ผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วเนาะ แต่หลายคนลุ้นบทสรุปแบบอยากให้ spoil แฟนๆหน่อย
เราจบเรื่องเลยเหรอครับ
spoil เลย
นิดนึง
จบเลยเหรอ
ต่อเข้มข้นต่อจากนี้มันจะ peak อะไรขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
มันจะมีพลิกหรืออะไร
เอออะไรไหม
ก็จริง ๆ มี ความเข้มข้นของละครมากกว่านี้ด้วยนะฮะหลังจากที่เราจะได้เห็นแบบ